สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันในหัวข้อ part หลัง midterm มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของแสงนั่นเองนะ พื้นฐานเดิมที่นักเรียนควรจะต้องมีนะครับ ในหัวข้อนี้ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของสมบัติของคลื่นเลย มันจะเอามาผสมปนเปกันตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวการสะท้อนแล้วก็หักเห ตัวนี้อาจจะไม่ได้เอามาปนเปกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเอามาใช้ในเชิงการหาขนาดของภาพ แล้วก็การลากเส้นมากกว่าจะเอาเรื่องสมบัติทางเรขาคณิตมาเกี่ยวข้องด้วย อ่า ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวกลุ่มที่สอง ก็คือเป็นเรื่องของการเลี้ยวเบนของแสง ปรากฏการเลี้ยวเบนและแทรกสอดของแสงเนี่ยนะ มันจะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นในเรื่องของการที่มันไม่ได้เกิดภาพ มันจะเป็นลักษณะของปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเห็นเป็นริ้วแสง หรือว่าเป็นสิ่งปรากฏการณ์อื่นๆที่ทำให้เรารู้ว่าแสงเนี่ยมันมีการถูกซ้อนและถูกหักล้างกันได้ อันนี้ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้หลักทางฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อธิบายด้วยนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อ ก็คือ หนึ่ง ในเรื่องของสมบัติของคลื่นเนี่ยเราจะใช้การสะท้อนและการหักเหก่อน โดยสมบัติการสะท้อนและการหักเหโดยมากเนี่ยนะมันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภาพ แต่ส่วนของปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นตัวการบอกให้รู้ว่าแสงเป็นคลื่นได้นะครับแสงเป็นคลื่น เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก่อนอื่นนะเนื้อหาที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนเลยก็คือเรื่องของสมบัติของคลื่น ตัวนี้จำเป็นต้องรู้เลยที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ ก็คือในเรื่องของการสะท้อนก็ว่าด้วยเรื่องของกฎการสะท้อนเซตาตกกระทบเท่ากับเซตาสะท้อน อันนี้จะใช้ในการอ้างอิงในการลากเส้นแสงด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของตัวการหักเห การหักเหตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของตัวที่ทำให้เกิดภาพได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปรากฏการณ์ภาพที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือว่าปรากฏการณ์ลึกจริงลึกปรากฏ มันจะมีอยู่สองตัวเนาะ ลึกจริงลึกปรากฏตัวนี้ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะไปส่งผลในเรื่องของทัศนอุปกรณ์ต่างๆ ทัศนอุปกรณ์ แล้วจากนั้นเราก็จะไปจบกันอยู่ที่ในเรื่องของอ่า physical optics นะครับ ก็คือแสงเชิงฟิสิกส์นั่นเอง เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อแรกก่อน ก็คือในหัวข้อกลุ่มนี้ก็คือการสะท้อนและการหักเหที่ทำให้เกิดภาพนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็คือเราจะมาพูดกันเรื่องของแสงก่อนเนาะ ถ้าในฟิสิกส์สมัยใหม่เนี่ย แสงเนี่ย ไอน์สไตน์บอกว่ามันเป็นได้ทั้งในเรื่องของคลื่น แล้วก็เป็นในเรื่องของพลังงานตัวนี้ พลังงานตัวนี้ก็คือเป็นอนุภาคพูดผิดนะ ไม่ใช่ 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 อ่า ตัวคลื่นตัวนี้มันก็คือพลังงานตัวหนึ่ง แต่ว่ามันก็มองเป็นอนุภาคได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปเรียนเพิ่มเติมเอาตอนม หก นะครับ ตัวนี้ในว่าด้วยเรื่องของฟิสิกส์อะตอมและฟิสิกส์นิวเคลียร์ อ่ะ เอาละ ทีนี้คำถามของเราคือแสงคืออะไร แสงคืออะไรที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย แสง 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 พูดถึงแสง ออกแสง อะไรต่างๆ แสงสว่าง แสงจ้า แสงมืด แสงมัว มันคืออะไร มันก็คือนะครับพลังงานรูปแบบหนึ่งในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันก็คือคลื่นชนิดหนึ่งนั่นเอง อันนี้เราจะพูดกันในมิติของคลื่นนะ มันก็คือคลื่นชนิดหนึ่ง เป็นคลื่นที่อยู่ใน type ที่เรียกว่าอยู่ในกลุ่มนะ ในกลุ่ม Electromagnetic Wave โดยที่คุณสมบัติหลักของ Electromagnetic Wave ตัวนี้ก็คือมันจะไม่อาศัยสิ่งที่เรียกว่าตัวกลาง ไม่อาศัยตัวกลางเลยคือไปก็ไปของมันได้เรื่อยๆ ไม่สิ้นสุด จะมีตัวกลางก็ได้ แต่ไม่มีก็ได้ มันจะไปของมันเรื่อยเลย มันมีการทดลองมานะครับ ค้นพบว่าเป็นแสงเนี่ยมันจัดว่าเป็นคลื่นตามขวางได้ และไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการส่งผ่านพลังงานเลยก็ได้ แสงเป็นคลื่นตามขวางนะ และคลื่นตามขวางตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งของกลุ่มคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันอาจจะฟังดูแล้วทำไมครูพูดถึงแสงแล้วทำไมพูดถึงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำไมดูอันตรายอันตรายจังจริงๆแล้วมันก็อยู่ในชีวิตเธอนะครับ ตั้งแต่คลื่นอ่าเขาเรียกว่าเป็นคลื่นวิทยุ วิทยุพวกนี้ก็ไล่ตั้งแต่ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไล่ไปจนถึงสิ่งที่เรารอคอยกันอยู่คือ ห้าจี เลย แล้วก็ยันไปถึงเรื่องของไมโครเวฟไอตัวไมโครเวฟตัวเนี้ยที่เราเข้าเซเว่นแล้วเขาหรือว่าหรือว่าทุกบ้านมีนะครับ แล้วก็เอาไปอุ่นอาหารกันเนี่ยไอตัวเนี้ยแหละใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าตัวนี้หรือแม้กระทั่งในเรื่องของรังสีอัลตราไวโอเลตที่ทำให้เธอไหม้เนี่ยหรือไม่แม้กระทั่งไปถึงตัวรังสี X ที่เราใช้ทางการแพทย์ พวกนี้มันจะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหมดนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยกลุ่มเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นคลื่นตามขวางเท่านั้น เหตุผลที่เขารู้ว่าเป็นคลื่นตามขวางเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีการทำการฉายแสงเข้าไปแล้วก็มีตัวขวางอยู่ มันจะเป็นลักษณะหนึ่งครูจำการทดลองว่าใครทดลองไม่ได้อะนะ อันนี้จะเป็นการทดลองโดยการฉายแสงเข้าไป ฉายแสงเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้วงให้ให้ตัวขวางตัวเนี้ยมันเป็นวงล้อหมุนนะถ้าเขาตั้งเขาตั้งสมมติฐานว่าถ้าคลื่นถ้าแสงเป็นคลื่นตามยาวจริงเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะในการเขาเรียกว่ามันจะมีจังหวะในการที่เกิดช่องว่างใช่ไหมจากหนึ่งไปหาช่องว่างที่สองตรงเนี้ยแสงที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยมันจะต้องติดติดดับติดดับไปเรื่อยๆในตรงตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยมันจะต้องติดดับติดดับไปเรื่อยแต่ว่าคลื่นตามขวางตัวนี้เนี่ยคือพอพอวงล้อตัวนี้หมุนไปปุ๊บเนี่ยแสงมันจะค่อยๆจางลงหน่อยนึงแต่ว่ามันก็จะเข้มขึ้นจางลงเข้มขึ้นจางลงเข้มขึ้นจางลงในลักษณะนี้เรื่อยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแสงเป็นคลื่นตามยาวคลื่นตามยาวจะต้องโดนขวางไว้ช่วงหนึ่งใช่ไหมแต่วันนี้เป็นคลื่นตามขวางคลื่นตามขวางเนี่ยมันจะมีบางช่วงที่สามารถเล็ดลอดออกมาได้บางช่วงสามารถเล็ดลอดออกมาไม่ได้แสงมันก็จะเบาลงเข้มขึ้นเบาลงประมาณนี้ส่วนตัวนี้มันมีการทดลองนะตั้งแต่ถ้าให้ไล่ตั้งแต่ยุคสมัยการหาแสงว่าแสงมีความเร็วเท่าไหร่ในการเคลื่อนที่เนี่ยคือมันไล่มาตั้งแต่สมัยกาลิเลโอเลยนะกาลิเลโอเนี่ยเขาไม่สามารถนิยามได้เขาบอกว่าแสงมีความเร็วสูงมากเขาบอกได้แค่นี้เพราะว่าเขาใช้ทำเขาทำการ สังเกตแสงดวงอาทิตย์จากภูเขาสองลูก แสงดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเขาใช้ทุกวิถีทางในการจับเวลาเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อนเขามองว่าแสงมาจากเนี่ยถึงนี่เลยมันเร็วมากยังจับไม่ได้ แต่มีนักวิทยาศาสตร์หลายท่านทดสอบมาแล้วด้วยวิธีที่แตกต่างกันและคำนวณออกมาได้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกันก็คืออยู่ที่ประมาณนะลูกนะสามคูณสิบยกกำลังแปดเมตรต่อวินาที พูดง่ายๆก็คือตัวนี้เราจะพูดให้มันเป็นภาษาพูดง่ายๆก็คือ สามแสนกิโลเมตรต่อวินาที หนึ่ง วินาทีไปได้ สามแสน กิโลเมตร จากดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยจากดวงอาทิตย์นะครับมายังโลกของเราเนี่ยแสงเดินทางมาใช้เวลาอยู่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด นาที แปด นาทีตัวนี้ก็ใช้ระยะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตร เดี๋ยวอันนี้ถ้าหนูไปเรียนดาราศาสตร์เนี่ยหนูจะรู้ว่าแสงเนี่ยมันสัมพัทธ์กับเวลา ก็คือว่าสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยดวงอาทิตย์ที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ดวงอาทิตย์ณเวลาปัจจุบันมันจะเป็นดวงอาทิตย์ณเวลา แปด นาทีที่แล้ว เพราะว่าอะไรเพราะว่าแสงมันต้องใช้เวลาในการเคลื่อนที่ ถ้าแสงมันมาถึงเราปุ๊บเราเป็นผู้สังเกตปุ๊บเราถึงเห็นใช่ไหมสมองรับรู้อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราเห็น พอเราเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันพอมาถึงเราเสร็จปุ๊บมันหายไปจุดนี้มันหายไปแล้วก็ค่อยเปล่งแสงตัวใหม่ออกมา ใช้เวลาเท่าไหร่ก็ดีเลย์ไปเท่านั้น อันนี้ค่อยว่ากันทีเนาะอันนี้นอกเรื่องไปไกลพอสมควรละ เดี๋ยวมาพูดถึงแสงเสร็จปุ๊บ คู่ตรงข้ามของแสงคือเงา เงาคืออะไร เงาคือส่วนที่แสงมันเข้าไปไม่ถึง แต่แสงนั้นเนี่ยต้องกระทบสสารแล้วนะ แล้วมันจะต้องผ่านสสารนั้นไปไม่ได้ หรือไปได้แต่น้อยกว่าปกติ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเธอมีแหล่งกำเนิดแสงฉายแสงออกไป ในลักษณะนี้แล้วเธอมีลูกบอลลูกอะไรกลมๆหนึ่งลูกเนี่ยมาบังไว้ตรงนี้ ตรงบริเวณแถวๆเนี้ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเงาเกิดขึ้น ตรงจุดที่เป็นเงาตัวนี้แหละเขาเรียกว่าบริเวณที่แสงมันไปไม่ถึง หรือว่าแสงไปถึงแต่น้อยมากๆ เงามีอยู่สองประเภทนะลูกนะ ก็คือหนึ่งเงามืด มืดก็คือมองไม่เห็นเลย แสดงว่าแสงเข้าถึงไหมครับ แสงไปไม่ถึงเลยไปไม่ถึงพื้นที่นั้นเลย กับอีกแบบหนึ่งก็คือแสงไปได้นิดนึง จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไปได้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังพอเห็นเค้าลางของมันบ้าง อันนี้เขาจะเรียกว่าเงามัว เงามัวเนี่ยจะเป็นแสงที่ตกลงไปถึงหลังวัตถุได้แต่เป็นบางส่วน คำว่าหลังวัตถุในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องอยู่ใน แอเรียนี้เท่านั้นนะครับ มันจะหมายถึงบริเวณด้านหลังเนี่ย บริเวณฉากหลังตรงเนี้ยทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่แสงสว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มากระทบ มันจะใช้ มันจะเฉพาะบริเวณเนี้ยที่มันจะมีความมืดเกิดขึ้นนิดหน่อย แล้วก็มืดไปเลย ตรงมืดไปเลยตรงเนี้ยคือเงามืด แต่ว่าถ้ามันมีสลัวสลัวตรงนี้หน่อยนึงแสงยังพอเข้าไปได้บ้าง สว่างน้อยกว่าเขาจะเรียกว่าเงามัว ดูจากรูปนี้เนาะ แหล่งกำเนิดแสงวิ่งเข้าไปโชเระเข้าไปนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงลำแสงที่วิ่งไปตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยมันเป็นไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ของแสงเลยก็คือแสงเดินทางไปยังไงปุ๊บเนี่ยมันถูกขวางไว้ยังไงมันก็ไปอย่างนั้น แต่มันจะมีแสงบางส่วนที่ มันมันคือให้ให้เธอนึกภาพว่าแสงเนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ออกเป็นเส้นตรงอย่างนี้ ทุกจุดมันกระจายออกเว้ยมันกระจายออก มันกระจายออกเป็นทุกทิศทางทุกส่วนเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีแสงบางส่วนที่ไปตกอยู่ตรงนี้ มันก็สว่างใช่ไหมตรงนี้ แต่ว่ามันมีแสงบางส่วนที่มันไป scattering ก็คือเกิดการสะท้อนออกจากจุดตรงนี้นิดหน่อยเนี่ย มันจะถูกลดทอนพลังงานบางส่วนทำให้เราเห็นเป็นเงามัว แสงจริงๆแล้วเนี่ยมันถ้าถ้าเกิดมันถูกชนมันก็เสียพลังงานได้ มันเขาก็เลยมองว่าแสงเนี่ยมันเป็นอนุภาคได้เช่นเดียวกัน ต่อไปเนี่ยในการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแสงนะครับ ถ้าเราศึกษาแสงในลักษณะที่เป็นคลื่นนะลูกนะ ในลักษณะที่เป็นคลื่นเนี่ยเราจะใช้สมบัติของคลื่นทั้ง สี่ ประการเลยในการใช้อธิบาย เพราะว่าแสงแสดงคุณสมบัติคลื่นได้ครบทั้ง สี่ ประการ ดังนั้นเราจะมาแยกประเด็นที่เกี่ยวข้องได้ สอง แบบ โดยอาศัยกฎไม่ใช่กฎสิ สมบัติการเคลื่อนที่ได้แก่ หนึ่ง แสงเชิงเรขาคณิต กับ สอง เป็นแสงเชิงฟิสิกส์นะครับ อย่างที่ครูได้พูดไปต้นคลิปแล้ว แสงเชิงเรขาคณิตมันคืออะไร เดี๋ยวไปพูดกันเลย แสงเลแสงเชิงเรขาคณิตเนี่ยเราจะเป็นการนำเอาเรื่องของการลากเส้นและมุม มาใช้ในการอธิบายการเกิดภาพ แสงทำให้เกิดภาพนะลูก แสงทำให้เกิดภาพ ถ้าเธอปิดไฟในห้องมืดๆเลยเนี่ย เธอจะเห็นแสงสลัวสลัวน้อยๆ ภาพแทบไม่เห็นเลย อันนั้นแหละ แต่ถ้าพอเปิดไฟปุ๊บสว่างจ้าเลย แสงแฟลชแสงแสงแฟลชสายเข้าหน้าเธอเยอะๆเนี่ย เห็นรูขุมขน เห็นรอยสิว เห็นรอยอะไร แต่ว่าถ้าแสงเบาลงหน่อยนึง แสง soft ลงหน่อยนึง ทำให้ผิวดูผ่องขึ้น นี่แหละ พวกนี้แหละ มันถึงเป็นลักษณะที่หลายๆคนชอบไปถ่ายรูปในห้องน้ำ ไปถ่ายรูปในบริเวณที่แสงมันเบาๆบางๆ ถ่ายกลางแดดไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเหตุผลนี้นี่แหละ แต่แสงทำให้เกิดภาพแล้วมันมีขั้นตอนกระบวนการยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลย การเกิดการเกิดภาพเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในกรณีที่แสงเนี่ยนะครับ มันเกิดการหักเหและสะท้อนกลับเนาะ การเกิดภาพตัวนี้มันเกิดขึ้นจากการหักเห แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการสะท้อนกลับ หักเหแล้วก็สะท้อนกลับ โดยที่เราจะทำให้แสงเกิดการหักเหและเกิดการสะท้อนกลับได้เนี่ย ตามกฎการหักเหแล้วมันก็มีหลักการอื่นอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดการหักเหได้ และเกิดการสะท้อนและเกิดการหักเหทำให้เกิดภาพได้ชัดเจนที่สุดก็คือการใช้กระจกแล้วก็เลนส์ นะครับในการมาอธิบายการเกิดภาพของแสงตัวนี้เนาะก็เหมือนอีนกตัวนี้แหละนะครับส่องดูกระจกข้างตุ๊ปุ๊อยู่เนี่ยตามันเป็นตะสัง การเกิดภาพนะครับภาพ image image จำไว้นะลูกนะ ครูบอกเมื่อกี้ว่าแสงเนี่ยทำให้เกิดภาพใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยแสงต้องลงกระทบวัตถุ พอตกลงกระทบวัตถุเสร็จปุ๊บมันจะต้องสะท้อนหรือหักเห ก่อนแล้วเข้าสู่หน่วยรับภาพ หน่วยรับภาพในที่นี้เนี่ยมันก็มีหลายนัยยะ แต่ถ้าเป็นมนุษย์เราก็คือในตาหรือลูกดวงตาเรานี่แหละ แต่ถ้าเป็นกล้องถ่ายรูปก็จะเป็นเซ็นเซอร์รับภาพเป็นต้น การเกิดภาพตัวนี้ก็คือนิยามของที่มานะครับ การเกิดภาพจะอธิบายได้ด้วยสมบัติการสะท้อนและการหักเหอธิบายไปแล้วเนาะ โดยจะอาศัยว่าให้แสงเนี่ยนะครับตกลงมาที่ object ของเรา และจากนั้นเนี่ยให้แสงนั้นเดินทางมายังดวงตาอย่างที่เห็นในภาพตัวนี้ ก็คือว่าแสงมาจากไหนไม่รู้แหละ หมายว่ามันตกกระทบมาปุ๊บ มันก็ผ่านลูกในตาของเรา ผ่านเลนส์ตาแล้วก็ตกกระทบไปสู่ภาพนั่นเอง ไปเกิดเป็นภาพในตานั่นเอง ส่วนกลไกขั้นตอนในการเกิดภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดกันเรื่องของทัศนอุปกรณ์นะครับครูลงลึกลงไปถึงจุดนั้นแล้วเนาะครูลงลึกลงไปถึงจุดที่ครูใช้ในการอธิบายทัศนอุปกรณ์ก็คือดวงตาของเราแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงเรื่องนั้น เอาล่ะทีนี้นะครับการเกิดภาพเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายความว่ามันมีวัตถุวางอยู่ แล้วทีนี้แสงมาจากไหนไม่รู้ทำมุมตกกระทบแล้วก็สะท้อนออกมาตัวนี้ แล้วเราผู้เฝ้ามองอยู่ตรงนี้เป็น the watcher อยู่ตรงนี้ แล้วมองเห็นภาพเลย มันไม่ได้เสมอไปนะครับ แสงไม่ได้อาจจะตกกระทบและสะท้อนออกมาตรงๆเลย มันอาจจะขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง นั่นอาจจะขึ้นอยู่กับการตัดกันจริงๆของแสงที่ออกมาจากวัตถุแล้วบานเข้าสู่ดวงตา อย่างเช่นตัวแบบนี้ก็คือแสงมาจากหลายๆที่แล้วมันมาตัดกันที่จุดจุดหนึ่งจุดที่แสงตัดกันตรงเนี้ยจุดเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดภาพ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ทำให้เกิดภาพนะครับ แสงวัตถุมันมันมามันสะท้อนมาจากวัตถุ ถ้าใครงงตรงนี้นะลูกให้คิดภาพง่ายๆว่า อย่าลืมว่าแสงอ่าเขียนไว้ซ้ำๆแสงตกวัตถุตกลงวัตถุ แล้วก็สะท้อน อันนี้ครูรัดขั้นตอนมาจนถึงการสะท้อนแล้วนะ คือมันสะท้อนออกมาจากผิววัตถุเนี่ยแสงมาจากไหนไม่รู้ แล้วก็วิ่งมาปุ๊บสะท้อน วิ่งมาปุ๊บวิ่งมาปุ๊บสะท้อนแบบนี้ วิ่งมาปุ๊บสะท้อนแบบนี้ วิ่งมาปุ๊บสะท้อนแบบนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยมันมาตัดกันอยู่ที่จุดหนึ่ง จุดที่แสงมันมาสะท้อนและตัดกันตรงจุดนี้แหละนะครับ เขาจะเรียกว่าเป็นจุดที่เกิดภาพ หรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นลักษณะที่แสงเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้แสงมันไม่ได้ตัดกันจริงๆเหมือนอีกกรณีตัวด้านบนตัวนี้ ก็คือมันไม่ได้สะท้อนจากวัตถุมาแล้วก็มาตัดกันแล้วทำให้เกิดภาพที่เราเห็นได้เลย แต่คราวนี้เนี่ยมันมาเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็นภาพที่อยู่ด้านหลังตัวรับแสงออกไป โดยแสงตัวนั้นไม่ได้ตัดกันจริงๆ พูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่มีการสะท้อนจากวัตถุนั้นเลย ก็คือเช่นกระจกเนี่ยอันเนี้ยตัวนี้นะลูกนะ อันนี้คือกระจก เธอส่องดูวัตถุ เธอส่องดูตัวเองเนี่ย ตัวเธอเองเนี่ยเป็นวัตถุ แล้วแสงที่มาตกกระทบตัวเธอเนี่ยแสงที่มาตกกระทบลงตัวเธอเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปสู่มันก็จะวิ่งเข้าไปตกกระทบใส่แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะทำมันจะมันเกิดการที่เขาเรียกว่ามันเกิดแสงสะท้อนออกใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ยแสงมันสะท้อนออกก็จริงแต่ว่าแสงที่เกิดขึ้นทำให้เราเห็นภาพเนี่ยมันดันทะลึ่งมาตัดกันอยู่ด้านหลังตำแหน่งภาพที่เธอเห็นมันเลยอยู่ด้านหลังกระจกอันนี้เป็นลักษณะที่เกิดภาพขึ้นมาเธอจะสังเกตเห็นว่าภาพจะเกิดขึ้นได้สองแบบก็คือเป็นแสงจริงตัดกันและอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นแสงที่ไม่ได้ตัดกันจริงตัวนี้เราจะมาดูกันต่อถ้าเป็นภาพที่เกิดจากการตัดกันของแสงกันจริงๆเราจะเรียกว่าแสงนั้นเนี่ยเป็นแสงจริงแสงจริงตัดกันจะให้ภาพจริงลักษณะของภาพจริงจะเป็นภาพหัวกลับโดยการที่เป็นภาพหัวกลับได้นั้นเนี่ยต้องมีฉากมารับมองเห็นเองไม่ได้นะลูกต้องมีฉากรับภาพเธอถึงจะเห็นภาพนั้นที่เกิดจากแสงจริง เนาะแต่ถ้าเป็นแสงที่มันบานออกเหมือนเมื่อครู่นี้ก็คือมีกระจกเราวางวัตวัตถุวางไว้อยู่ตรงนี้อันนี้เธอเห็นเงาตัวเองอยู่ข้างในเนี่ยแสงมันวิ่งมามันวิ่งจากนี้มาปึ๊บแล้วมันสะท้อนออกตัวนี้มันก็จะลากเส้นสมมุติลงมาตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วตรงนี้แสงตรงนี้อ่ะลงมาสะท้อนวิ่งมาตกลงมาปึ๊บแล้วก็สะท้อนออกแสงตรงนี้วิ่งไปตัดตรงนี้ไอ้จุดที่ตัดกันตรงจุดนี้เป็นตำแหน่งที่เกิดภาพภาพที่เกิดอยู่หลังกระจกตัวนี้นะครับมันเป็นแสงที่เราลากขึ้นมาเองไม่ได้มีจริงๆเขาจะเรียกแสงแสงสมมุตินี้ว่าแสงเสมือนแสงเสมือนให้ภาพเสมือนภาพเสมือนจะเป็นภาพลักษณะหัวตั้งและไม่ต้องมีฉากรับการที่มันไม่มีฉากรับหมายความว่าไงการที่มันไม่มีฉากรับก็ง่ายๆเลยครับคือมันเกิดอยู่หลังกระจกภาพหลังภาพเกิดหลังกระจกแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเลยภาพมันเกิดหลังกระจกถ้าเป็นเลนถ้าเป็นเลนถ้าเป็นแสงจริงมันจะเกิดอีกจุดหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นภาพเสมือนมันจะไปเกิดอยู่ด้านหลังเพราะมันไม่จำเป็นต้องมีฉากรับมันเห็นภาพได้เองเลยโดยที่เธอไม่ต้องไปหาฉากไปตั้งไว้เพื่อรับภาพแสดงว่าอะไรแสดงว่าภาพยนตร์ของเราเนี่ยโรงภาพยนตร์แสงที่เธอเห็นภาพที่เธอเห็นจาก ตัวฉากจากตัวจอเป็นแสงจริงดังนั้นภาพที่เธอเห็นมันจะเป็นภาพจริงเพราะต้องมีฉากมารับจอโปรเจคเตอร์เหมือนกันโปรเจคเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวที่ให้แสงจริงเพราะว่าถ้าเธอไม่มีฉากมารับภาพเธอก็จะมองไม่เห็นภาพเธอฉายมันก็เหมือนเธอฉายแสงไปปกติแต่ถ้าเธอส่องกระจกแต่งตัวมาโรงเรียนส่องกระจกแต่งหน้าทาปากดูสภาพตัวเองตอนเช้าตอนเย็นแปรงฟันล้างหน้าโกนหนวดอะไรก็ว่าไปอันเนี้ยเธอไม่จำเป็นต้องใช้ฉากมารับเลยเธอเอาหน้าเธอเข้าไปเปิดไฟปุ๊บเห็นภาพปั๊บแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นลักษณะที่ตัวอย่างของการเกิดภาพจริงโอเคเนาะแต่ถามว่าทำไมเราไม่เห็นภาพในโรงภาพยนตร์เป็นภาพหัวกลับล่ะก็เพราะว่ามันกลับหัวมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เขาคำนวณมาแต่แรกอยู่แล้วว่าภาพต้องตะแคงกลับมา เขาก็เลยทำให้ภาพมันตั้งขึ้น เพื่อให้เรามองเห็นภาพแค่นั้นเองนะครับ เอาละเราเสียเวลาตรงนี้มาเยอะละ ภาพจริงอันนี้อธิบายไปแล้วเนาะก็คือเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงที่ตัดกันจริงๆ โดยจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ตัดกันของแสงเนี่ยเป็นจุดที่เกิดภาพ แต่ต้องมีฉากมารับ แต่ถ้าเป็นภาพเสมือน ภาพเสมือนตัวนี้จะเป็นแสงที่สมมุติออกมา โดยที่แสงตัวนี้มันไม่ได้ลู่เข้าหากันมาตัดกันในลักษณะแบบนี้ แต่แสงตัวนี้ต่างคนต่างวิ่งหนีกัน แต่มันวิ่งหนีจากการที่มันสะท้อนออกจากตัวสะท้อนตัวหนึ่งแล้วเราทำการลากเส้นสมมุติมาตัดกันในลักษณะนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นแสงเสมือน ไม่จำเป็นต้องมีฉากมารับ จุดที่ตัดกันจำไว้นะลูก มันจะเป็นจุดที่เกิดภาพ แสงแสงนะ จุดที่แสงตัดกัน มันจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดภาพนะครับ ต่อมาเมื่อเกิดภาพแล้ว เราจะต้องพูดถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกิดภาพ จะมีอยู่ สอง แบบก็คือ mirror and lens นะก็คือกระจกเงาและ lens นั่นเองนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกิดภาพ โดยจะอาศัยหลักการสะท้อนและการหักเหของแสง ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดการสะท้อนและการหักเหทั้งคู่นะ แต่ร้อยละเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้จะให้การสะท้อนกรณีที่เป็นกระจก กระจกจะสะท้อนแสง และเลนส์จะเป็นการหักเหแสงจำไว้เลยนะลูก มันจะมีข้อที่เปรียบเทียบกันได้สองตัว กระจกเงาคุณสมบัติมันเป็นยังไง อันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือต้องมีลักษณะที่มีวัสดุที่เป็นผิวมันวาวนะ และฉาบไว้ โดยมีแผ่นกระจกเนี่ยคั่นกลาง อันนี้เป็นวัสดุที่ฉาบไว้นะครับ แล้วก็มีกระจกเล็กๆคั่นกลางไว้เพื่อที่ทำให้แสงมันเดินทางเข้าไปและเก็บไม่ไม่เกิดการสะท้อนออกมาทันที ทำให้เกิดการสะท้อนขึ้นมาได้ และเลนส์ เลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มของกระจกหรือพลาสติกที่มีความโปร่งนะครับ กลุ่มพลาสติกหรือกระจกที่มีความโปร่ง โดยเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่หลายกลุ่มหลายลักษณะมาก ก็คือเลนส์กาบกล้วย เลนส์นูน เลนส์เว้า เลนส์ผสม แต่ตัวนี้เราจะพูดถึงลักษณะสองแบบนี้ก่อน คือเลนส์นูนกับเลนส์เว้า พอมันมาตกกระทบปุ๊บ อย่างเช่นอย่างเงี้ย แสงวิ่งมาปุ๊บ มันก็จะไปรวมกันอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง หรืออาจจะบานออกเป็นต้น นี่คือคุณสมบัติของกระจกและเลนส์ ต่อมาเรามาพูดถึงการเกิดภาพของกระจกก่อน การเกิดภาพมันจะมีเกิดภาพจากกระจกและ จากกระจกและเลนส์ใช่ไหม และภาพมีอยู่สองตัวก็คือภาพจริงกับภาพเสมือนอ่าโน้ตไว้ก่อน ภาพมีอยู่สองตัวคือภาพจริงกับภาพเสมือน ทวนตามครูไปนะครับสำหรับคนที่ฟังวิดีโออยู่ ภาพจริงจะเป็นภาพหัวอะไรลูก เป็นภาพหัวกลับ ภาพเสมือนจะเป็นภาพหัวตั้ง ในเบื้องต้นนะ ในเบื้องต้นนะครับ คือในเบื้องต้นนะ บางครั้งเราอาจจะเห็นภาพเสมือนหัวกลับได้ ถ้ากลไกในการสะท้อนไปมาแล้วผลลัพธ์สุดท้ายมันออกมาเป็นลักษณะที่เป็นหัวกลับไปแล้วนะครับ แต่นี่คือเป็นพื้นฐานของมัน ภาพจริงหัวกลับภาพเสมือนหัวตั้งและขนาด อุ๊ย โทษที และขนาดของมันเนี่ย มันมีหมดทั้งขนาดที่เล็ก เล็กจิ๋วเท่าเดิม แล้วก็ใหญ่กว่า เราจะมาพูดถึงลักษณะการเกิดภาพที่เกิดจากกระจก กระจกเงาให้ภาพได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือน และให้ภาพที่มีขนาดทั้งสามขนาดนี้ได้ด้วย แต่กระจกมันจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน กระจกหนึ่งก็คือเป็นพูดผิดนะ กระจกเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสามแบบ อ่ะเดี๋ยวครูเขียนให้ตรงนี้ กระจกเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสามแบบ ก็คือแบบราบ แล้วก็เป็นแบบนูน แล้วก็เป็นแบบเว้า เรามาลงเดี๋ยวค่อยลง detail นูนกับเว้า เอาราบก่อนเพราะว่าเราเจอบ่อย กระจกเงาราบตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะการเกิดภาพที่เกิดอย่างเรียบง่าย ก็คือถ้าเราสังเกตหัวลูกศรตัวนี้ซึ่งเป็น object เนี่ยแสงมาจากไหนไม่รู้แหละ แต่ว่าแสงมันมาตกกระทบใส่หัววัตถุแล้วมันทำการตกกระทบและสะท้อนเข้ามายังดวงตาเราเนี่ย เราจะเห็นภาพด้านหลังกระจก เหตุผลเพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงมันไม่ได้ตัดกันจริงๆ แต่มันจะมีแนวแสงสมมุตินะครับ โดยมุมตัวนี้สองตัวนี้เท่ากัน แล้วเราทำการลากเส้นแสงสมมุติไปเนี่ย จุดที่แสงมันไปตัดกันจริงๆมันมีแสงมากกว่าหนึ่งลำเส้นนะลูกนะ แต่ว่าครูอธิบายให้เห็นแค่ภาพให้เห็นภาพก่อนเอาแค่เส้นเดียวไปก่อนแล้วกัน จะทำให้เราเห็นแสงที่มันบานออกแต่มันไม่ได้มันบานออกจากกระจก แต่ว่ามันไปตัดกันอยู่ที่ด้านหลังกระจกเลยทำให้เราเห็นภาพอยู่ที่กระจกด้านหลังตามนี้นะครับ โดยภาพที่เห็นเนี่ยแน่นอนครับ มันเป็นภาพ object ของเราอยู่ที่ด้านบนตัวนี้หัวลูกศรชี้ขึ้น object ของเราตัวนี้นะครับไอ image ของเราตัวนี้เนี่ยก็หัวขึ้นเช่นเดียวกัน แสดงว่าแน่นอนครับ มันจะต้องเป็นภาพเสมือน และถ้าเราทำการไล่มุมตามรูปนี้นะครับ เธอจะเห็นได้ว่ามุมทุกมุมที่ไล่มาเนี่ยมันเท่ากันหมด และเมื่อทำการวัดระยะของวัตถุเทียบกับระยะของภาพ มันได้เท่ากัน คือพูดง่ายๆคือถ้าเธอเอาถ้าเธอแบ่งเป็นกระดาษแล้วเธอทบซ้ายขวาเนี่ยมันทับรอยกันได้พอดีเลย พูดง่ายๆคือมันมีความวิโทษทีนะ มันมีความสมมาตรกัน ดังนั้นจดไว้เลยว่าถ้าเป็นกระจกเงาราบจะให้ระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุ S เท่ากับ S prime และขนาดของภาพก็คือเป็นบางที่ก็ใช้เป็น I เนาะเป็น I image กับ O object อ่ะครูใช้เป็นนี้กัน I image O object มันจะเท่ากันเสมอ และตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือว่าการที่เราจะใช้กระจกที่เล็กที่สุดที่จะสามารถมองเห็นวัตถุได้เต็มชิ้นจะใช้อย่างไรกำหนดให้กระจกเนี่ยสูง h เล็ก Object เราสูง h ใหญ่ ทีนี้เนี่ยถามหาว่าเราจะต้องใช้กระจกสูงอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ถามหา h ใช่ไหมระยะห่างระหว่างวัตถุกับระยะห่างระหว่างภาพจากกระจกนะวัดไปเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยมันห่างเท่ากันอยู่แล้วเราก็กำหนดให้เป็น x ไปเลยนะครับจากพิจารณาสามเหลี่ยมแดงตรงนี้ก่อนเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีมุมเซตาเกิดขึ้นนะครับแล้วเราทราบระยะอะไรบ้างก็คือระยะตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ เราทราบว่าเป็น สอง เอ็กซ์ แล้วก็ด้านตรงนี้เป็นด้านที่มันมีความสูงเท่ากันก็เป็นด้าน h เราทราบด้านตรงข้ามมุมทราบด้านตรงข้ามประชิดมุมพูดผิดมันก็ได้เป็นค่าแทนถูกไหมดังนั้นตัวนี้เนี่ยเรามาดูสามเหลี่ยมที่ซ้อนทับกันเป็นสามเหลี่ยมสีดำนะครับก็ทำนองเดียวกันก็เป็น h ส่วนด้วย x x ก็คือระยะแค่ครึ่งเดียวมันก็จะได้ว่าถ้ามุมเซตามันเท่ากันแสดงว่าค่าถ้าแทนเซตาเท่ากันแล้วก็แทนค่าไปย้ายข้างโชะโชะตัดออกไปอันนี้เนี่ยให้จำไว้เลยนะลูกนะว่าเราจะต้องใช้กระจกสูงอย่างน้อยที่สุดต้องเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงของวัตถุนั่นเอง h ใหญ่มีค่าเท่ากับเอ้ย h เล็กที่ต้องเป็น h เล็กเท่ากับ h ใหญ่ส่วนสองนั่นเองสรุปเลยนะครับกระจกเงาราบให้อะไรกับเราบ้าง หนึ่ง จะให้ภาพเสมือนขนาดเท่ากันเอ้ยไม่เอาเอาใหม่เอาเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะมันต้องไล่ตาม step นี้คือต้องเป็นภาพเสมือนหัวตั้งท่องไว้นะลูกภาพเสมือนหัวตั้งเท่ากับวัตถุอ่าอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญให้ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเท่ากับวัตถุและตัวหนึ่งที่แถมให้ก็คือระยะภาพหรือว่า S prime ตัวนี้เนี่ยจะเท่ากับระยะวัตถุด้วยเช่นเดียวกันขนาดของภาพความสูงของภาพก็เท่ากันแต่เราจะยังไม่พูดถึงจะจำไว้แค่นี้ หนึ่ง กระจกเงาราบให้เสมือนหัวตั้งเท่ากับวัตถุระยะภาพระยะวัตถุเท่ากันแต่ทีนี้เนี่ยความยุ่งยากของมันอยู่ตรงนี้